อุ้ยตื่นมาสวยเลยอ่ะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนี่ฉันเหรอเนี่ยฉันในเวอร์ชันใหม่สวยมาก
ไม่ได้อยากได้นูนมาก แต่อยากให้มันดูเต็มขึ้น มีมิติขึ้น ดู soft ขึ้น แต่อยากได้ความเป็นธรรมชาติอยู่ หน้าผากเหมือนแบบคิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลา แล้วมันดูไม่ละมุน ดู fierce ดูไม่ soft
ปัญหาของคุณปอร์เช่ในวันนี้นะคะ ก็คือกังวลเรื่องหน้าดุค่ะ สังเกตได้เลยว่าตำแหน่งของหน้าผากเนี่ยสัดส่วนแคบไปนิดนึง คือบริเวณหน้าผากของเขามันมีความหวำอยู่ตรงกลางชัดเลยนะคะทำให้เห็นความไม่เรียบเนียน ความไม่สม่ำเสมอทำให้จุดของหัวคิ้วเนี่ยดูเด่นเกินไป เหมือนขมวดคิ้วอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะเทคนิค Crown Lifting เป็นเทคนิคเฉพาะของ Lucrecia Clinic เลย หมอก็จะเติมฟิลเลอร์เนี่ยลงไปในชั้นที่ลึกที่สุดแล้วก็เกลี่ยที่สำคัญแล้วเนี่ยก็คือทำให้ทั้งหมดดูละมุนและยังเป็นธรรมชาติ แถมนิดนึงก็คือนูนตรงกลางด้วยค่ะ อันนี้แหละจะเป็นจุดที่ทำให้มิติหน้าเขาเนี่ยเปลี่ยนแล้วหน้าเขาจะดูหวานขึ้น จากหน้าที่ดูดุก็จะดูสดใสมากขึ้นด้วยนะคะ